กลับมาที่นี่ เอเชียแปซิฟิก 84,000 ล้านน่ะ ใหญ่ที่สุดของโลกอ่ะ นะครับก็ อีกครั้งหนึ่งนะ ตรงเนี้ย แค่30กว่าอเมริกา30กว่าอันนี้30กว่าแล้วข้างล่างก็30กว่า40กว่าเปอร์เซ็นต์50อ่ะโอเค เอเชียแปซิฟิก ใน เอเชียแปซิฟิก top 10 นะครับ ตลาด top 10 เอเชียแปซิฟิกมี4ประเทศที่อยู่ใน top 10 ของตลาดขายตรง top 10 อันดับ ในเอเชียแปซิฟิกมี4ประเทศ 40% นะครับ แล้วก็ ตอนนี้นะครับ การเติบโตในโลก ของเราเติบโต ปีละ 46% เอเชียแปซิฟิก คือ จังหวะเวลามันใช่เข้าใจป่ะ มันมาแรงอ่ะคุณจะไปกับเขาป่ะ หรือว่าคุณใจเย็นๆอ๋อให้มันทุราวก่อน คือ3ปีเขาเรียกว่า3ปีเขาเรียกว่า year on year การทบต้นทบดอกเขาโตกันที่ปีละ 10.6% คือ 10.6% ต่อเนื่อง3ปีเข้าใจว่าทบต้นทบดอกอ่ะ 10.6 10.6 10.6 มันก็เลยกลายเป็น3ปี 46% ใน3ปีมันเพิ่มเกือบ 50% อ่ะ ก็แปลว่า5หรือ6ปีเท่าตัวเข้าใจปะ เท่าตัว 84,000 ล้านอ่ะในเอเชียแปซิฟิกอ่ะ คุณ ฟังรู้เรื่องป่ะ ฟังไม่รู้เรื่องก็ มึง เป็นต้นสายโลกรู้ป่ะ มึงเป็นต้นสายโลกเข้าใจเปล่า มันสามารถสร้างรายได้7หลัก2ล้าน3ล้าน5ล้านโอ้ย มันทั้งหมดนี่มันเป็นเรื่องจริงเข้าใจป่ะ คุณอยู่ตรงไหนอ่ะคุณอยู่ตรงไหนกันแน่ไอ้เรื่องจริงอยู่ตรงนี้เข้าใจป่ะคุณมาอยู่ตรงไหนกันแน่ โลกนี้เราต้องอยู่บนโลกจริงเข้าใจป่ะ ไอ้ที่เขาไม่เอานั่นน่ะก็โลกจริงเขาไม่เอาอยู่แล้วเลยเขาไม่ซื้อก็โลกจริงเขาไม่เอาอยู่แล้วที่เขาซื้อก็มีที่เขาไม่ซื้อก็มีมันโลกจริงอยู่แล้วมันกลัวอะไรเข้าใจป่ะ ตลาดแบบนี้นะครับผมทุกวันทุกวันน่ะต้องออกกำลังกายเพราะอะไรโอ้โห ถ้าจะไปทุกที่ต้องสุขภาพดี ต้องดูแลสุขภาพดีมากี่วันละกวด เขาคิดวันละกวด <laughs> โอเคไหม และ ในแถบนี้ 84,000 ล้านดอลลาร์ในปี 2015 ซึ่งปีที่แล้วก็จบไปแล้วใช่ไหม น่าจะถึงร้อยละ น่าจะถึง แสนล้าน ดอลลาร์ไปแล้ว top 1 top คืออเมริกา อันที่2คือจีน แต่ ข่าวล่าสุด ปิดบัญชี 2016 จีนแซงมาแล้ว จีนเป็นอันดับหนึ่งของ ธุรกิจการตลาดขายตรงเรียบร้อย จีน เขาเรียกว่าด่านจีนกับไทยนี่ห่างกันกี่กิโลครับ จากเชียงกงแม่ฮ่องสอนตรงนั้นไปจีน จากลาวไปจีนนิดเดียวเข้าใจว่า โอ้โหมันเป็นขึ้นมากับภูเขาทองที่มีทั้งเพชร อยู่ในภูเขาทองนั้นน่ะแบบขุดไม่มีสิ้นสุดเนี่ยมันใกล้มากอ่ะคุณยังคิดอะไรอยู่เข้าใจป่ะ ฮะขออย่างเดียวอ่ะอยากแล้วก็รู้จังหวะตัวเองรู้ว่าทำไมต้องเป็นชั้น แล้วก็ที่เหลือคือทำทำไปก็เป็นไปนะครับ อันที่สองของโลกคือเกาหลี5คือเจแปน9คือมาเลเซีย11คือไต้หวันไทยแลนด์ติดอันดับ13ฟิลิปปินส์19เนี่ย ตอนนี้ตลาดมาเลเซียเปิดให้ มึงทำหรือยัง โอเคไหม ไทยแลนด์ก็เปิดแล้วนี่ คุณทำไทยแลนด์มาเลเซียเนี่ย top 9 top 13 top กำลังมั้ง ได้ข่าวว่าฟิลิปปินส์อยู่ใน แผนมั้งผมไม่รู้เมื่อไหร่แต่สำหรับผมผมก็จะไปเรียนภาษาอังกฤษเพิ่มโอเคไหม ฮะก็กลับมาที่4กลุ่มเนาะเอเชียแปซิฟิก 80,000 อเมริกาเหนือ 37,000 ตะวันตกเขาเรียกยุโรป 30,000 อเมริกากลางกับใต้ 25,000 ดูจีน อันเดียวก็เทียบเท่า3ที่แล้วแทบจะไม่ต้องไป ไหนแล้วอะ แค่นั่งรถไฟอะถึงทั้งหมดเลยอะ นั่งรถไฟความเร็วถึงทั้งหมดแล้วอะ อยู่ที่คุณอะจะร้องเพลงได้หรือเปล่า I have a monkey I have a berry มันอยู่ที่คุณ โอเคไหมถ้าคุณร้องได้คุณไปได้เลยสบาย นะ อย่าลืมนะคุณสามารถเลือกที่จะโฟกัสไทยแลนด์อาเซียน นะครับหรือเอเชีย โอเคเอเชีย เอเชียอาคเนย์ ครับขณะนี้ข่าวแรงของเอเชียอาคเนย์ตรงนี้นะครับ ฟิลิปปินส์กับมาเลเซียนี่มีการเติบโตแบบทบต้นทบดอกที่น่ากลัวจับตามองเขาบอกจับตามอง ทบต้นทบดอกของฟิลิปปินส์นะครับการเติบโตแบบเฉลี่ย 9.8 9.8 9.8 ที่ฟิลิปปินส์ นะครับยอดขาย2015อยู่ที่พันกว่าล้านแล้วมาเลเซียทบต้นทบดอกอยู่ที่ 9.4 9.4 9.4 9.4 3 ปีต่อเนื่อง ทบต้นทบดอก นะครับ วันมาเลเซียก็อยู่ข้างล่างแค่นั้นเองคุณสามารถทำไทยแลนด์มาเลก็เตรียมอีกประเทศหนึ่งที่โชว์ไว้ โอเค อันนี้ก็ตัวอย่างนะครับฟิลิปปินส์ บริษัทขายตรงที่อยู่ฟิลิปปินส์ที่อยู่ในสมาคมขายตรง เยอะไหม ครับเพราะฉะนั้นบางครั้งขาดข้อมูลขาดความรู้ก็จะขาดโอกาส ใช่ไหมล่ะ ความรู้ข้อมูลเนี่ยสำคัญถ้ามีข้อมูลความรู้อยู่ในมือโอกาสก็จะไม่หลุดไป นะครับมันทำธุรกิจเราไม่ใช่แค่ทำแบบ ไม่ศึกษาเพิ่ม ไม่เรียนรู้เพิ่ม โอเคก็ถ้าคุณอยากจะขยายต่อเอเชียโฟกัสนี่คือจีน นะครับจีน ตอนนี้จีนโดดกันปีละ 19% ไปถึง 35,000 ล้านไปแล้ว โอเคจาก 29 29,000 ล้าน 2014 โดด 19% กลายเป็น 35,000 ปิด 2016 กลายเป็น 40,000 แล้วแซงอเมริกาไปแล้ว ครับคนเอเชียทำธุรกิจการจัดเครือข่ายเจ๋งกว่าเชื่อผมนะครับแล้ว เนี่ยเขาบอกว่า China overtake US ละแน่ๆ ตอนนี้ที่เมืองจีนมี 78 บริษัทที่มีใบอนุญาตขายตรง แล้วรัฐบาลก็อนุญาตไปเรื่อยๆนะครับ คาดเดาว่ามี 100 ในปี 2018 หวังว่าเราเป็นหนึ่งในนั้นดีแล้วดี เราช่วยกันอธิษฐานภาวนาขอทุกคืนดีไหม ครับผมก็บริษัทพร้อมเมื่อไหร่เราก็พร้อมกับเขาพร้อมกันนะครับและ ในเมืองจีนนะครับยี่ห้อเหล่านี้ก็ ขยาย นะผมได้ข่าวว่ายี่ห้อนี้ ยอดขายที่เมืองจีนก็น่าจะ 5-6 พันล้านดอลลาร์ไปแล้ว แล้วผมก็มีเพื่อน WeChat ขายยี่ห้อเหล่านี้ทุกวันใน WeChat นะครับเซิร์ฟขายผ่าน WeChat หมดแล้ว นะครับ แล้วก็ที่เมืองจีนบริษัทขายตรงท้องถิ่น กำลังเติบโตอย่างมาแรงก็เยอะคังเมคาสลีกอนโร เยอะมากก็ที่เราไปเที่ยว และไปเรียนที่เมืองจีนนะครับ อันนี้ก็กลุ่มสิงคโปร์มาเลเซีย ไปกัน16คนโต๊ะจีนไม่ต้องห่วงคุณเอากี่ที่เขาก็มี เอา10ที่20ที่30ที่แค่โทรบอกว่าให้เขาเตรียมไว้ห้องแล้วเราก็บอกว่าเราเอา16ที่16คนนั่งได้เลย ใช่ไหม การสร้างเครือข่ายทุกอุตสาหกรรมเขาเน้นสร้างเครือข่าย ก็เลยต้องกินข้าวด้วยกันสร้างเครือข่ายใช่เลยใช่ เขาเรียกว่าสายสัมพันธ์ นะจีนเขาเรียกว่ากวนซีนะกวนไทยกวางตุ้งว่ากวางไทย